Dragonball Legends สามปีมาถึงแล้วได้ข่าวว่ามีโกจิต้าตัวใหม่ด้วยนะครับ ไปเลยดีกว่า summon เพลงขึ้นด้วย อะ คางตูมแม่งตัวแม่งโคตรไม่น่าเปิดเลยอะ แม่งยืนกอดอกมองหน้าอย่างงี้ใครมีใครอยากได้มันปะวะไอหาเนี่ยไอสองเชนลอนเนี่ยเนี่ย <laughs> ไอเชนลอนกับโนวาเชนลอนเนี่ย มันเท่เหรอ ฮะ ผมบอกเลยว่าไอตู้เนี่ยมีดีแค่โกจิต้านะครับเพราะว่าเกมเขาน่าจะแบบว่ารู้ว่าโกจิต้ามันเท่ไงคนเขาอยากได้กันก็เลยจัดข้างตู้เป็นตัวละครที่แบบว่าไม่มีใครอยากได้เช่นเจ้าไอเชนลอนกับไม่ใช่ไอสิ ไออีสเชนลอนกับโนวาเชนลอนนะครับนะไอคู่นี้นี่คือเป็นตัวละครตัวใหม่ที่ <laughs> น่าเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ นะผมว่าทำ เอส พี ย้อมเป็นพวกเบบี้กับสิบเจ็ดมาใหม่ผมยังไม่ว่านะเพราะว่าตอนนี้คือมันเอาตัว อี เอ็กซ์ เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับในตู้ จี ที เป็น อี เอ็กซ์ Baby สิบเจ็ด ใช่ไหมรู้สึกนี่ครับ อี เอ็กซ์ ใหม่ Baby กับสิบเจ็ด แต่เขาย้อมท่าหมัดท่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าเป็นตัวละครข้างตู้ได้เลยแต่แม่งเอาตัวเชนลอนมาแบบ <laughs> โอ้โห นะผมก็เลยมาเปิดตู้นี้ดีกว่าผมว่า ตู้ของเบเกโต้เนี่ยกับซามัสเนี่ยนะครับ Light of Justice เนี่ยผมว่าดูดีกว่าเยอะเพราะว่าข้างตู้แม่งดีมากแต่ละตัว เท่ๆทั้งนั้นนะครับเบเกโต้บูตัวใหม่เปลี่ยนแอนิเมชันในการเตะการต่อยการ์ดฟ้าก็เปลี่ยนใหม่เท่มากๆถึงจะย้อมตัวละครโมเดลก็ตามแต่ก็ถือว่าเท่เหมือนเดิมเบเกโต้บูอะตามหลักการแล้วมีเคฟ้าใหม่เปลี่ยนไม้ตายเปลี่ยนทุกอย่างใหม่เปลี่ยนการ์ดเตะการ์ดต่อยใหม่นะครับ มีด้วยครับโกโจต้าบู แอล เอฟ กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมยังไม่เคยได้เขาเลยต้องมาเปิดกาชาเพื่อตามล่าหาเขากันนะแล้วก็มี แอล เอฟ ตัวละครตัวอื่นๆก็ว่ากันไปนะก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมมีอยู่ สี่พัน เม็ด สี่พันห้าร้อย เม็ด หามาได้แค่นี้จริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ดองมาตั้งแต่โอ้โหไม่ได้ดองมาเลยอ่ะคือเพิ่งมาฟาร์มเอาจริงเอาจังก็เมื่อวานนี้เองเพราะว่า ผมไม่ได้เล่น Legend บ่อยนะครับไม่ได้เล่นบ่อยเลยคือแบบเล่นแค่บางจังหวะเฉยนะแค่บางกิจกรรมใหญ่ๆก็เลยแบบไม่ได้เก็บดองเพชรถ้าพวกเกมดกคังมากนะครับก็ดูซิว่าภายใน สี่พัน เมตรเนี่ยผมจะได้อะไรดีกลับบ้านหรือเปล่านะอืม ก็นี่คือ อยู่ที่ดวงนะครับไปเลยครับ step แรกห้าร้อยเมตรรู้สึกว่ามันจะไม่มีมันจะไม่มีการเปิดฟรีนะเปิดสี่ step ได้ตั๋วการันตีมาห้าใบก็ห้าใบ เปิดได้ เอส พี หนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง rate มันถือว่า rate ดีนะโอกาสได้ แอล เอฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเปิดแบบตั๋วนั่นนะ นะครับรอบแรกเราไม่ได้มี loading แต่ว่ายานตกเยอะเหมือนกันนะ เอาละครับว่าไงเอ่ย ผมว่าอาจจะมีเรื่องก็ได้นะ ต่อยชนะไปหนึ่งทีโอเคเวียงเวียงแล้วไง เวียงแล้วไง ขึ้นเตา โอเคครับ ปะทะกัน แต่ไม่ตายสักคนเลย <laughs> เมื่อกี้ยานตกเยอะนะ เอาจริงแล้วอ่ะ drop เอส พี ป่ะเนี่ย ยานตกซะเยอะนะเมื่อกี้ ห้าลำหกลำได้ใช่ไหม ไม่ drop เลยเหรอ เอ้า <laughs> อะไรวะ เฮ้ย ไม่ drop เอส พี หน่อยเหรอ อี เอ็กซ์ โกฮังอนาคต พึ่ง E พึ่งไอ้นั่นไปครับ พึ่งเซนไคไปเลย ได้เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ หมดยัง หมดแล้ว อื้อหือ ยานตกซะเยอะเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ นี่แค่ step แรก ยังมีอีกสามรอบนะครับ ก็จะหมดเพชรแล้ว เพราะว่าผมมีแค่นี้จริงๆ เก็บเพชรไปได้แค่นี้แหละ ไปครับ step สอง ไม่ต้องลีลา หนึ่งพัน เม็ด อีกรอบหนึ่ง นะ ก็ได้สิบตัว loading อ่า loading ขึ้นแล้วมึงเอ้ย ตัวละครตัวใหม่ของ ไอ ดี ของเรา ที่เราไม่เคยเปิดได้ ใช่ไหม หรือยังไง มาครับ <laughs> ยานตกหนึ่งลำเองเหรอวะ แอนิเมชันจะดีขนาดไหนกันเชียววะ หนึ่งลำปะทะกันนะครับ ต่อยสูสีกันแล้ว ขึ้นเตาเป็นเลดพู คาเมฮาเม ปะทะกัน ปะทะกันแล้วยังไง พ่ายแพ้ พ่ายแพ้หรือไม่ พ่ายแพ้จริงๆด้วย โอ้โห แม่งเออ ไอ้บ้า ขึ้น loading ซะเสียเปล่า มาครับ ฮีโร่สามตัว สี่ตัว อี เอ็กซ์ ตัวที่ห้า โอ้โห เป็นโลสแบ็กตัวใหม่ โกคูแบ็กตัวใหม่ อันนี้ผมเอานะครับ art แม่งสวยมาก ไม่เคยได้เลย ก็ถือว่าดีครับ อย่างน้อยยังได้ตัวละครตัวใหม่กลับกลับบ้านมาก็ดี นี่อีกใหม่อีกแล้ว นะ ตัวใหม่อีกแล้วครับ ตัวละครจากผู้หญิง นะ โอเค จากภาค Universe เอส พี ยังไม่ drop เลยอะ เฮ้ย แต่ตัวใหม่ได้อยู่ก็โอเค อี เอ็กซ์ ใหม่สองตัวนะครับ มาครับ step สาม อี เอ็กซ์ เป็นขั้นต่ำนะครับ อี เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับ อี เอ็กซ์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ ขึ้นไป มา ผมจะปิดว่า ผมจะปิดตาตัวเองไม่เห็นว่ามัน loading หรือไม่โหลดนะ วันนี้ผมจะปิดไว้ก่อนว่ามันขึ้นโหลดหรือเปล่า ตอนนี้คือผมเอามือบังไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่คนเดียวแต่ผมไม่เห็นว่ามันขึ้นโหลดหรือเปล่านะ อุ้ย โอ้โห โอ้โกคูบู โอ้ พื้นหลังเป็นน้ำแข็งด้วยครับ โกคูบูกับฟรีเซอร์ปะทะกัน ถ้าโบลี่มานะ โบลี่เอ๋ย จงมาหาเราซะเถอะ ไปครับ พลังขึ้นเตา โบลี่ โบลี่ ไม่มา แต่อย่างน้อยก็คือขั้นต่ำมันการันตี เอส พี สองตัวเป็นขั้นต่ำนะครับ ในรอบนี้ครับ ผมอยากได้บิกาโต้บูตัวใหม่มาก ผมชอบบิกาโต้บูตัวใหม่ art แม่งสวย ท่าแม่งเท่ เอาล่ะ คือขอแค่บิกาโต้ตัวเดียวผมพอใจแล้วนะ ตัวอะไรมาก็ช่างอะบิกาโต้ตัวเดียวคือผมพอใจสุดแล้วนะ อยากได้บิกาโต้มาก อยากได้บิกาโต้โคตรๆ โอ้โกเจต้า อี เอ็กซ์ ดีครับ เบจิโต้ เบจิโต้ ว้าว Android ยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ ที่ผมไม่เคยได้ในดี โอเค อันนี้ผมเอาดีครับ Android ยี่สิบเอ็ด กูด ยังมีอีกตัวหนึ่งเป็นขั้นต่ำนะครับในการันตี เอส พี สองตัวนะ ยังมีอีกเนี่ย ยังมีอีกนะ มันยังมี โอ้โห อี เอ็กซ์ ใหม่รัวๆเลย โกคูเด็ก อี เอ็กซ์ เอส พี มีอีกตัวผมจำได้ ทั้งอนาคตนะครับ ทั้งฟิวเจอร์ มาบีโต้ เฮ้ย เฮ้ย สามาสุ เนี่ย นิ่งเงิน กูบ้าไปแล้วเฮีย กูบ้าไปแล้ว คือไม่คิดตัวเองจะได้เนี่ย ผมไม่ได้หวังฟาร์มัสไม่ได้หวัง แอล เอฟ เลยอะคือไม่ได้หวังแต่แม่งได้ โอเค งั้นก็คุ้มแล้ว คุ้มมากเลยครับ อันนี้แม่งคุ้มมากเลยครับ ผมได้ แอล เอฟ ซามัสแล้ว ไม่รู้ว่า skill มันโหดขนาดไหน แต่ว่าผมคุ้มมากแล้วครับ ตัวใหม่ได้มาโคตรเยอะเลย เอส พี Android ยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ ซามัส แอล เอฟ ซามัสแขนโตก็ได้มาแล้ว เยี่ยม โอ้โห ถ้าเป็นดวงผมอย่างนี้น่าจะเปิดกาชาโคโยต้านะ เพราะยังไงก็คือโคโยต้ามันก็เท่กว่าซามัสอยู่ดีอะไร แต่ตู้โคโยต้ามันแย่ไปหน่อยไงข้างตู้มันไม่ได้มีตัวละครเท่ๆนอกจากมันเองเลยอ่ะ คือโคโยต้านี่คือมีแค่โคโยต้ามันเองที่มันเท่เท่านั้นน่ะ ข้างตู้นี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเลยไม่เปิด แล้วเปิดซามัสดีกว่า แต่ก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะครับ ได้ซามัสมาแล้วฮะ โอ้โห ฟิน ฟินมากแล้ว มา step ที่สี่นะครับ ผมพอใจมากแล้วนะครับ พอใจมากๆแล้วครับ ขึ้น loading อีกแล้ว ตอนนี้คือผมยังไงก็ได้แล้วครับเบโต้ใหม่มาก็จะดีใจมากๆเลย แต่ตอนนี้คือผมคุ้มมากแล้ว สี่พัน เม็ดได้ตัวใหม่มาก็ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าบางคนนี่คือเปิดเป็นหมื่นเม็ดนะ ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมก็เพิ่งเปิดเป็นหมื่นเม็ดเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่ตัวใหม่ก็คือเคฟ้าตัวเดียวนะ เปิดเป็นหมื่นเม็ดนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันนั้นคือดวงแย่จริง อ้าว รอบนี้ฟรีเซอร์แพ้นะครับ การันตี เอส พี ขั้นต่ำหนึ่งตัว แล้วเมื่อกี้คือขึ้นโหลดด้วยนะ ขึ้น loading ด้วยครับ เอาละมึงเอ้ย ยังไงก็คือยังอยากได้เบโต้บูตัวใหม่นะ อยากได้มาก เบโต้บูใหม่ กูเต้าบู แอล เอฟ เนี่ย เล็งอยู่นะ มาครับ มาแล้ว ทางฟิวเจอร์สีเหลืองตัวฉลองสองปีครับ อืม ก็โอเค <laughs> เพราะผม แล้วก็เป็นโบแจ็ค อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ละ อี เอ็กซ์ ใหม่ผมแม่งได้โคตรเยอะเลย <laughs> อี เอ็กซ์ ใหม่แม่งกี่ตัวแล้ววะสี่ตัวมั้งเนี่ย มาอีกแล้ววะบิโตโกหัง โอ้โห เอส พี ออกเยอะนะ โอเค รู้สึกว่าผมคำนวณผิดพลาดไปนะครับ ไอตั๋วจากตู้ซามันเนี่ย <laughs> ต้องเก็บให้ได้ห้าตั๋ว ซึ่งถ้าเราเปิดแค่สี่ step ก็ได้มาแค่สี่ตั๋ว งั้นคือมันจะไม่เพียงพอในการเปิดแบบการันตี แต่ก็ช่างมันครับ ผมได้ซามัสมาแล้ว นะ ยิ้มเลย บ้าคลั่ง มาตู้โกโยต้าของเรานะครับ ดูซิว่าผมจะได้อะไรภายในแค่ step แรกหรือเปล่า ตู้หายไปไหนวะ อยู่ด้านบน โอเค มาครับ เหมือนเดิมนะ ผมจะปิด ผมจะปิดหน้าจอแม่ผมเห็นเองว่ามันขึ้นดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้โหลดมาทั้งหมดนะครับ ก็โอเค ไปพร้อม ลุย ปิด นะ ดูซิว่ามันจะได้แบบเหมือนคนอื่นเขาไหมที่แบบว่าเปิดหนึ่ง step แรกแล้วได้มาเลยอ่ะ เออ นั่นคือโชคดีมากๆนะ เอาล่ะครับ ท้อง อุ้ย ท้องฟ้าสีฟ้า พื้นหลังน้ำแข็ง ยานตกหลายลำด้วยครับ เตะไม่ชนะ เตะวืดๆไม่โดนใครเลย แล้วยังไง เลดพู ซูเปอร์ไซย่า เอาล่ะ ขอร้องเถอะ โบลี่ เฮ้ย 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 โบลี่มา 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 เฮ้ย เฮ้ย ฟิวชั่น ฟิวชั่น เฮ้ย เบโต้ ลุ่มล่าง เออ ชนไข่กัน เป็นเบโต้บูฟันปัดดาบ อือหือ เอาแล้วมึง เอาแล้วมึง แอล เอฟ ในตู้นี้มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ แน่ๆคือมีโกเจต้าตัวใหม่ มีบิว มีเบโต้หนึ่งปี มี ยู ไอ มีสิทธิ์ได้โกเจต้า ลิเตอรี่ ลิเตอรี่ ลิมิเต็ด โอเค ไม่แย่ครับ เพราะว่าผมยังขาดโกฮังอยู่ โกฮังผมยังไม่ได้เจ็ดดาวนะครับ ก็เจ็ดดาวจะได้เซนไข่ ใจหายแวบเลย โอ้โห ใจหายแวบนะเมื่อกี้ ใจหายแวบมากเว้ย บูลลี่ไม่มาแต่กูใจหายเลย นะ แอนิเมชันเทพแต่ว่าไม่ได้หน้าตู้นะครับ เพราะว่า แอล เอฟ มันก็เยอะเหมือนกันในตู้นี้ <laughs> ใจหายมากเมื่อกี้ ถ้ามันได้โกเจต้ามันจะโคตรฟินเลย โอ้โห โอเคครับ ถือว่าเรายังคุ้มอยู่ดีอะ คุ้มมากแล้วนะ โกฮังปลดกี่ดาววะ โกฮังปลดกี่ดาวเนี่ย ดูสิ หกดาวขาดแค่อีกดาวเดียวจะได้ครบเจ็ดดาวแล้วจะได้ปลดล็อกเซนไคสักทีนึง โอเค ขาดแค่ตัวเดียวนะครับ โกฮังของเรา เออ ใจหาย ใจหาย ใจหายมากตอนแรก โอ้โห โอเค แต่ไงก็ช่างครับ เราคุ้มมากแล้วครับ เราโคตรคุ้มเลย คุ้มมากแล้วครับ ตอนได้สามารถนี่คือคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะได้นะ คิดไม่ถึงจริงๆอ่ะ ได้เฉยเลยครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปโชว์ไว้แล้วกันว่ามันเก่งขนาดไหนสำหรับตัวละครสามารถแบบปลดแค่สองดาว นี่ก็คือตัวใหม่ที่ผมได้มานะครับ ก็มีสามารถ แอล เอฟ แล้วก็ Android ยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่โคตรเยอะ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่สี่ตัวด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวแหละ เออ สี่ตัวด้วยกัน อี เอ็กซ์ ใหม่นะครับ อืม นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าคุ้มนะ คุ้มมากแล้ว ซามัสของเรา ผมชอบอาร์ตซามัสมาก แม่งโคตรชั่วร้าย มันเท่มากเลยดูดิ พื้นหลังเป็นเบโต้ต่อยกันกับซามัส สวยงามมากฮะ สวยโคตรๆเลย โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับ สี่พัน เมตรของผมถือว่าคุ้มมากๆแล้วครับ โคตรคุ้มเลยอ่ะ <laughs> คุ้มแล้วนะ คุ้มแล้ว คุ้มมากแล้วครับ ก็โอเค คลิปนี้ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปรีวิวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอไปก่อนว่าผมจะทำตอนไหนนะครับ ถ้าอยากให้ทำก็กดไลค์มาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ยิงเงิน